ท่านประธานที่เคารพครับ ในขณะที่อีกปัญหาที่พี่น้องประชาชนทุกหนทุกแห่งพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะแก้ไขปัญหายาเสพติดตอนกี่โมง ผมลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนหลายต่อหลายคนเดินมาจับมือครับ แล้วถามด้วยแววตาที่หมดหวังท่านประธานครับผู้แทนเฮ็ดจังไดยาบ้าสิหมดจักเทียรัฐบาลเฮ็ดอีหยังอยู่ทั้งที่รัฐบาลประกาศว่าจะจัดการกับยาเสพติดอย่างจริงจังตั้งแต่2 ปีที่ผ่านมายาเสพติดยังไม่หมดไปตามที่เคยหาเสียงไว้คำถามคือรัฐบาลกล้าฟาดฟันขบวนการใหญ่หรือไม่ทำไมยังคงไล่จับผู้เสพและพ่อค้ารายย่อยแต่ปล่อยให้เจ้าพ่อค้ายายังเดินหน้าลอยนวลแล้วเมื่อไหร่ปัญหานี้จะหมดไปรัฐบาลเคยประกาศยุทธศาสตร์ปลุกเปลี่ยนปราบโดยให้เห็นผลภายใน90 วันแต่ความจริงคือท่านยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริงมีเพียงการแถลงข่าวการจับกุมเป็นครั้งข่าวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในรัฐบาลนี้คดียาเสพติดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องผู้ต้องขังคดียาเสพติดคิดเป็น74ของนักโทษทั้งหมดสาเหตุเพราะท่านนายกไม่ได้จริงใจกับการแก้ไขถึงต้นตอของการแพร่ระบาดไม่ว่าจะเป็นระบบกฎหมายที่ยังมีช่องโหว่กระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้าส่งผลให้ผู้ค้ายาเสพติดใช้เงินเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดอีกทั้งนโยบายที่เปลี่ยนไปวนมาเช่นการเปิดเสรีกัญชาโดยไม่มีมาตรการควบคุมยิ่งทำให้ปัญหายาเสพติดมีความซับซ้อนมากขึ้น.